อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆก่อน สวัสดีค่ะอ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หนูปิดเสียง
ปิดอะไรนะลูก
ปิดเสียง
เปิดเสียงก็ได้เนาะ
ไม่เอามาเสียงดัง
มันเสียงดัง
โอเค
มาเวลดู ฟ้ามาแล้ว นี่น้ำมาแล้ว มาเวล
ฮะ
น้ำมาแล้ว
แก้ม
น้ำเลย
อันนี้เราออเดอร์เท่าไหร่อ่ะ
น้ำอะไร เดี๋ยวแม่รออยู่แม่เรียกเอามาให้เดี๋ยวเรียกเอามาให้อยู่
มามูชี ตักหาแม่
น้ำมาแล้วว่าหนูถือถือบัตรให้โอ้มีข้าวด้วยมิเกล มีข้าวด้วยลูก นี่อันนี้ของหนู หนูกินอะไร
เอาไหนมาเร็ว
รอไหน
เอาไม่แบบนี้
เอาไม่เผ็ด
เอาไม่เป็นเหรอ
หนูเอาเผ็ด
หนูกินกินแซ่บใช่ไหมลูก
หนูเอาเผ็ด
มาเวลฆ่าปลา
กินกินอันนี้กับอันนี้
มาเวลจะฆ่าปลาแล้ว
โอเค
มัน
ไก่วิงแซ่บของป๊อป
มันจะได้
มาเวลจะฆ่าปลาแล้ว
มันจะได้มันเหมือนเป็นแบบไม่ค่อยเผ็ด
มาเวลจะฆ่าปลา
อ่าอะไรนะลูกไหนลองดูดิ
ถ่ายคลิปด้วย
ถ่ายรูปด้วยเหรอ ถ่ายโชว์เพื่อนๆหน่อย
จะเอาไหน
วิชาปีวิชาหัวเจ็บ แบบวิชา
โอเค
เฮ้ยมันกลับด้านตอนไหนอ่ะอยู่มองโอเค
แล้วกลับอะไร
มองหมูแน่มองมองมองหมูแน่
ไม่เกี่ยวเลย
อ๋อเห็นไหมติ๊ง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 
หมูเด้งหมูเด้งคนเดียวคนดีใจได้กิน
ตึงตึง
เค เอฟ ซี
วิงแซ่บเหรอลูก
ใช่อันนู้นนะ
อันเดียว
อันเดียวเอาอีกอันนู้น
เอาอีกอันหนึ่ง ลองชิมดิลูกลองชิมไก่ที่อร่อยไหม
แป๊บนึงเดี๋ยวป้าทำให้นี่ของบอมช้อนบอม
อร่อยไหมลูก อร่อยครับ
อร่อยไหม
ไหนมิเกลลองชิม
หนูจะกินอันนี้ก่อน
คือไก่ป๊อป
อะไรหรอก
มันคืออะไร
อร่อยไหมลูก
อ่ะ
อันไหน
ลองชิมอันนี้
โอ้
อันนี้ บึ้ม
ไม่ร้อนเลย
หืม
ไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนแล้วป้าเป่าให้แล้ว โอเค
อืมมิเกลกินแล้วน่าอร่อยจัง
เอ็มเอ็มเอ็ม
ว้าว ให้หนูชิมก่อน ไหนชิมชิมชิม โอ้น่าอร่อยจังเลยเยี่ยมกินเยอะๆลูกเยี่ยม
ของป้าเป็นอะไรไม่รู้
นี่ของฟ้าเป็นอะไร
เขียวหวานนะ
ใช่ไหมเป็นแกงเขียวหวานไก่ไก่ป๊อปลูก
ไปเรียกฟังหนูอ่ะ โอ้ย
ไม่ใช่ปาก
แย่งกันแล้วแย่งกันแล้วแย่งกันจิ้มแล้ว แย่งกันแล้ว
เราอยากเจอหนู ตัวหนูเนี่ย จับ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  แอปเปิล ดู ดู เจ็บเจ็บ
โอ้
นี่คือกระดูก
มาลูก
หนูจะไม่ชอบเอาสองอัน
อืม อืม เยี่ยมอร่อย
กูกู
มาเวลครับบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันใหม่เพื่อนๆก่อนบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
พูดผิด